สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายเครื่องเล่น DVD พกพายี่ห้อ AJ นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ AJ Portable DVD รุ่น PCD D11 นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จอ 11 นิ้วทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเครื่องเล่น DVD พกพายี่ห้อ AJ รุ่น PCD 11D นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้จอ 11 นิ้วนะครับตรงนี้ก็เป็นช่องเสียบหูฟังนะครับ ตัวนี้ก็ AV out AV in นะครับเอาไว้สำหรับ AV out ก็สำหรับต่อออกจอใหญ่ AV in ก็สำหรับต่อกล่องดิจิตอลนะครับไปหาสายมาต่อเองนะครับตรงนี้ power on นะครับเปิดเครื่องตรงนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์เสียบไฟฟ้านะครับแต่ตอนนี้ผมชาร์จแบตไว้เต็มแล้วนะครับยังไม่ต้องเสียบก็ได้นะครับนี่ก็มีอะแดปเตอร์นี่ครับมีอะแดปเตอร์เสียบแต่ผมไม่ได้เสียบนะครับเนื่องจากว่าชาร์จไฟเต็มแล้วมันมีแบตเตอรี่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสียบนะครับดูหนังไปได้น่าจะจบเรื่องอยู่นะครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องเลยนะครับหลังจากที่ รีวิวดูด้านข้างกันแล้วตัวนี้จอ 11 นิ้วนะครับนี่ครับเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมทำจอให้มันตรงๆนะครับ นี่ครับตัวนี้จอ 11 นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับจอใหญ่ทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับในการ ฟังเพลงก่อนนะครับเป็นการทดสอบแผ่น CD Audio นะครับคุณผู้ชมครับ CD Audio นะครับทำการเปิดให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ได้แผ่นแล้วนะครับ CD Audio นะครับฟังเพลงนะครับ ฟังเพลงเก่าๆนะครับคุณผู้ชมครับ กำลังอ่านแผ่นนะครับ นี่ครับอ่านแล้วครับ นี่ครับอ่านแผ่นแล้วนะครับ พอแล้วนะครับปิดนะครับ ให้ฟังนานไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ ฟังเพลงไปแล้วก็ต่อไปก็ VCD นะครับ VCD ปึ๊บ มาทดสอบกันนะครับ VCD นี่ครับ เป็นภาพยนตร์จีนนะครับ VCD ภาพก็แจ่มดีทีเดียวนะครับ นี่ครับ
น้อง ก็เป็นห่วงพี่หรอกแม่จ๋าพี่ก็หายอะเข้าใจไหม
ข้าไม่ได้ห่วงสักหน่อย
จะไม่ตกใจหรอว่าข้าจะเป็นผีดิบ
ไม่ต้องตกใจแล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยนะบาดแผลเจ้ายังเจ็บหรือเปล่านะ
ไม่เจ็บ
แน่
พอแล้วนะครับ
แล้วเจ้าแข็งตัวละ
เดี๋ยวต่อไปก็แผ่น DVD นะครับทีนี้ ต่อไปก็เป็นแผ่น DVD นะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามนะครับตัวนี้ นี่ครับ VCD ก็อ่านได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ทดสอบการอ่านแผ่นให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับจาก Sisaket Channel ครับตัวนี้ขาย 1,200 บาทนะครับสนใจก็โทร 0815851998 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ